คู่มือการเข้าใช้งานระบบทะเบียนนิสิต ขั้นตอนการใช้งาน เข้าสู่ระบบโดยเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ URL https://enroll.tsu.ac.th เลือกเมนูเข้าสู่ระบบ พิมพ์ Username และ Password เข้าสู่ระบบงานทะเบียนนิสิต กรอกประวัตินิสิตให้ครบทุกช่องแล้วบันทึก ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง เมื่อกรอกประวัติเรียบร้อยแล้ว นิสิตชั้นปีที่ 1 ให้พิมพ์ประวัติส่วนตัว แล้วส่งงานทะเบียนนิสิต เมนูซ้ายมือเป็นเมนูหลัก เมนูข่าวประกาศ จะแสดงข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลจากงานทะเบียน สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดแต่ละข่าวได้ เมนูปฏิทินการศึกษา เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนในภาคเรียนนั้นๆ
เมนูลงทะเบียนเรียน นิสิตสามารถลงทะเบียนเรียนได้จากเมนูนี้ เมื่อนิสิตเปิดเข้ามา จะพบหัวข้อแนะนำรายวิชา เลือกเพิ่มรายวิชาที่ต้องการ จะปรากฏรายวิชาที่นิสิตเลือกในหัวข้อ รายวิชาที่นิสิตลงทะเบียน หากยังไม่กดยืนยันการลงทะเบียน นิสิตสามารถทำการถอนรายวิชา โดยกดที่ปุ่มถอนการลงทะเบียนได้ตลอดช่วงเวลา กรณีไม่พบรายวิชาแนะนำ นิสิตสามารถค้นหาได้ด้วยตนเอง โดยใส่รหัสรายวิชาหรือชื่อวิชาแล้วกดปุ่มค้นหา กรณีที่ไม่ทราบรหัสวิชาหรือชื่อวิชา นิสิตสามารถค้นหาได้ที่เมนูรายวิชาที่เปิดสอน อ่านคำแนะนำการค้นหาให้ชัดเจน และทำการค้นหา เมื่อได้รายวิชาที่ต้องการแล้ว กลับมาที่เมนูลงทะเบียนเรียน เพื่อทำการค้นหารายวิชาด้วยตนเองอีกครั้ง เมื่อเพิ่มรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนครบแล้ว ต้องยืนยันการลงทะเบียนจึงถือว่าเป็นการลงทะเบียนที่เสร็จสมบูรณ์
เมนูประวัติการลงทะเบียน นิสิตสามารถเลือกปีการศึกษาและเทอมที่ต้องการได้ เมนูตารางเรียนตารางสอน เมนูนี้จะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับตารางเรียนและตารางสอบของนิสิต นิสิตสามารถพิมพ์ออกมาโดยคลิกที่ปุ่มพิมพ์ เมนูค้นหาห้องเรียน เลือกคณะและห้องที่ต้องการเพื่อค้นหาห้องว่าง เมนูค่าลงทะเบียน แสดงรายละเอียดค่าลงทะเบียนของนิสิตและบอกเงินที่ค้างชำระ เมนูผลการศึกษา เมนูผลการศึกษานี้ นิสิตสามารถจำลองเกรดได้จากเมนูนี้ค่ะ เมนูตรวจสอบจบ นิสิตสามารถตรวจสอบโครงสร้างหลักสูตรได้จากเมนูนี้ สามารถดูรายวิชาที่ยังไม่ครบโครงสร้าง และรายวิชาในหมวดต่างๆได้ เมนูแจ้งสำเร็จการศึกษา นิสิตที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษา สามารถแจ้งสำเร็จการศึกษาได้ ในช่วงที่งานทะเบียนเปิดรับให้แจ้งสำเร็จการศึกษา โดยกรอกบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิดตามรูปแบบที่กำหนดให้ เมนูติดต่ออาจารย์ นิสิตสามารถส่งข้อความทางระบบงานทะเบียนคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาได้ เมนูเปลี่ยนรหัสผ่าน ทุกครั้งที่เลิกใช้งาน ให้นิสิตคลิกที่ปุ่มออกจากระบบ เพื่อความปลอดภัยในการเข้าใช้งานระบบทะเบียนนิสิต มหาวิทยาลัยทักษิณ